สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอย Mask Girl ทุกตอน ซีรี่ส์เกาหลี เปิดมาตอนที่1คิมโมมี คิมโมมีตอนเด็กๆนั้นมีความฝันอยากจะเป็นดารา เป็นนักเต้น นักแสดง อยากอยู่ในแสงสี แต่พอโตมา เธอก็เริ่มรู้ว่าหน้าตาของเธอไม่ดี แต่เธอก็ไม่ทิ้งความฝัน เธอพยายามฝึกเต้นเพื่อจะได้ไปออกงานโรงเรียนต่างๆ ตามวัยของเธอทางแม่ของเธอนั้นก็ไม่เห็นด้วยบอกว่าหน้าอย่างเธอเนี่ยนะจะไปทำอะไรได้เลิกคิดที่จะเป็นดาราเสียเถอะเธอก็บ่นกับตัวเองว่าทำไมหน้าตาแม่เธอก็ดีทำไมหน้าตาของเธอถึงออกมาเป็นแบบนี้ปี 2009 ถึงวัยทำงานเธอก็ได้ทำงานออฟฟิศธรรมดาเหมือนคนอื่นๆทั่วไปไม่ได้เป็นดาราไม่มีโอกาสใช้ชีวิตธรรมดาในตอนกลางวันแต่หลังจากเลิกงานนั้นเธอก็มีโลกอีกใบหนึ่งซึ่งเธอก็คือ Mask Girl Mask Girl ในโลกของโซเชียลก็คือการไลฟ์สด service แฟนๆในโลกของโซเชียลเธอมีแฟนคลับมากมายคอยติดตามเธอตื่นมาพบกับความเป็นจริงผู้คนมากมายเดินทางไปทำงานเธอมีเพื่อนสาวที่ออฟฟิศเธอหลงรักหัวหน้างานของเธอเองเธอแอบมองหัวหน้างานอยู่ทุกวันโดยเธอหลงคิดว่าหัวหน้างานของเธอนั้นเคร่งเครียดกับงานมากจริงจังกับงานแต่ภายใต้หน้าเคร่งเครียดนั้นคือเขากำลังรีทัชรูปตัวเองเพื่อที่จะลงโซเชียลให้ดีที่สุดหลังจากเลิกงานกลับบ้านนั้นนางเอกคิมโมมีคิดเรื่องที่จะศัลยกรรมโดยนั่งดูรูปตัวอย่างโอ้โหทำได้ขนาดนี้เลยเหรอมาเทียบกับเบ้าหน้าตัวเองจากนั้นเธอก็ใส่หน้ากากไปเป็น Mask Girl ระหว่างพูดคุยกับแฟนคลับนั้นก็มีแฟนคลับถามขึ้นมาว่าถอดหน้ากากได้ไหมอยากเห็นหน้าบ้างแต่ก็มีแฟนคลับหลายๆท่านบอกว่าไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าหรอกซึ่งก็ถูกใจเธอหน้าตาไม่สำคัญหรอกเธอก็บอกว่า love love ทุกคนนะเช้าวันต่อมาเธอก็ถูกหัวหน้างานดุเรื่องที่ทำงานไม่ได้เรื่องเธอก็ได้แต่ยอมรับและขอโทษทางเพื่อนของเธอก็บอกว่าไม่เห็นต้องดุเธอขนาดนั้นเลยจะเสียงดังไปทำไมทำให้คนอื่นเสียหน้าหมดส่วนนางเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกหัวหน้าเขาจริงจังกับงานซึ่งทางเพื่อนก็บอกว่าเธอได้เห็นโพสต์ล่าสุดของหัวหน้าหรือยังสงสัยจะจูนิเบลขั้น4ก็คือรูปซิกแพคนั่นแหละซึ่งนางเอกของเราก็อยากดูซิกแพคนะครับนางเอกก็บอกว่าฉันไม่มีหรอกไม่ได้ตามหัวหน้าก็เลยอยากขอดูบ้างแต่ทางเพื่อนเขาก็ไม่ให้ดูก็บอกว่าเธอนี่ก็บ้าอีกคนนึงนะอยากจะดูซิกแพคต่อมาทางแผนกก็ได้ไปกินเลี้ยงกันซึ่งอารึมคนทางซ้ายของนางเอกก็ได้ขอรินเหล้าให้หัวหน้าแต่หัวหน้าก็ปฏิเสธไปบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรินเองชายคนตรงกลางก็เลยบอกว่างั้นรินให้ผมก็ได้ครับอารึมก็รินให้ระหว่างนั้นฝั่งหัวหน้าก็คุยกันกับชายอีกคนว่านี่ช่วงนี้เขาดูสาวๆในโซเชียลกันนะนี่เห็นไหมมีคนที่ดังช่วงนี้ก็คือ Mask Girl พอนางเอกได้ยินอย่างนั้นก็เล่าพุ่งใส่ผู้จัดการอีกฝั่งหนึ่งที่นั่งตรงข้ามกับเธอทางเพื่อนนางเอกก็เริ่มโวยวายว่าดูอะไรกันพวกชอบล่วงละเมิดผู้หญิงพอออกจากร้านมาก็บอกกับนางเอกว่าไอ้พวกนั้นนี่ชอบดูแต่เรื่องที่ไม่ดีไม่ดีนางเอกของเราก็เลยบอกว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นมันเป็นสังคมใหม่เดี๋ยวนี้ใครเขาก็ทำกันระหว่างนั้นหัวหน้าก็ออกมาบอกว่าผมต้องขอตัวกลับก่อนนะครับพวกคุณไป กินเลี้ยงกันต่อเลยผมต้องกลับบ้านไปหาลูกและภรรยาทางนางเอกก็เลยบอกว่าฉันก็ต้องรีบไปหาแม่เหมือนกันวันนี้แม่มาหาเพื่อนนางเอกก็สวนขึ้นมาว่าเธอไม่ถูกกับแม่เธอไม่ใช่เหรอนางเอกก็บอกว่าไม่ถูกที่ไหนกันเล่าจริงๆก็ไม่ถูกกันตามต้นเรื่องนั่นแหละครับทางหัวหน้าฝ่ายก็เลยบอกว่างั้นรีบกลับไปเถอะนานๆจะได้เจอแม่ทีระหว่างนั้นหัวหน้าก็เรียกแท็กซี่นางเอกก็เลยเข้าไปอ้างว่าถ้ากลับทางนั้นไปทางผ่านบ้านฉันพอดีพอดีฉันย้ายไปทางบ้านทางผ่านบ้านหัวหน้าขอติดรถไปด้วยนะหัวหน้าก็เลยต้องโอเคไปก็ได้พอนั่งรถไปสักพักก็มีโทรศัพท์ของหัวหน้าเข้ามาซึ่งหัวหน้าก็บอกว่าอ๋อตอนนี้กำลังกลับบ้านอยู่ในรถคนเดียวแล้ววางสายไปแล้วก็บอกกับนางเอกว่าพอดีภรรยาโทรตามนะและนางเอกก็มโนไปเองว่าทำไมเขาถึงไม่กล้าบอกนะว่าอยู่กับเราและนางเอกก็นั่งรถไฟกลับเองจริงๆแล้วบ้านก็อยู่คนละทางนั่นแหละแต่นางเอกอยากนั่งมาด้วยก็เลยทำเป็นเนียนว่าไปทางเดียวกันจากนั้นเธอก็มาเป็น Mask Girl แล้วก็ไปถามกับแฟนคลับว่าวันนี้ระหว่างกลับบ้านนั่งแท็กซี่กับหัวหน้างานแล้วภรรยาของหัวหน้าโทรมาทำไมนะเขาถึงไม่บอกกับภรรยาว่าอยู่กับฉันทำไมเขาต้องโกหกด้วยว่าเขาอยู่คนเดียวหรือว่าเขาจะแอบคิดอะไรกับฉันกันแน่นะแต่ฉันไม่คิดอะไรกับเขาหรอกจากนั้นก็ไปอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์ไหนที่ตอบถูกใจเธอก็โอเคไปอันไหนที่ไม่ถูกใจเธอเธอก็ทำการแบนทันทีเช่นตอบว่าเขาก็ตอบปัดรำคาญไปงั้นแหละเธอคิดมากไปเองหรือเปล่าแต่ยังไงฉันก็รักทุกคนนะไม่มีวันทิ้งไปหรอกเช้ามาเธอกับเพื่อนก็เห็นหัวหน้าดุอารึมว่าทำงานไม่ได้เรื่องเอางานไปแก้ไปนางเอกก็นั่งยิ้มแล้วคุยกับเพื่อนว่าเห็นไหมหัวหน้าเขาก็ดุทุกคนเขาจริงจังกับงานแม้แต่อารึมคนสวยก็ไม่เว้นเขาช่างเป็นคนดีจริงๆแม้แต่เพื่อนก็ยังงงว่านางเอกเป็นอะไรวันนี้อารึมทำงานอยู่ถึงดึกนางเอกก็เลยเดินไปบอกกับอารึมว่านี่หัวหน้าเขาเป็นคนจริงจังกับงานไม่ต้องซีเรียสหรอกนะเขาก็ดุอย่างนี้กับทุกคนแหละทางอารึมก็ตอบว่าอ๋อค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำงานต่ออีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนางเอกก็ขอตัวกลับและเดินออกมาแบบยิ้มสบายใจพอถึงที่สถานีรถไฟนางเอกก็รู้ตัวว่าอ้าวลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่ออฟฟิศนี่เขาก็มุ่งหน้ากลับมาที่ออฟฟิศระหว่างนั้นกำลังจะไปกดลิฟต์เห็นหัวหน้ากำลังยืนรอลิฟต์เธอกำลังจะรีบเข้าไปแต่ลิฟต์ก็มาพอดีหัวหน้าเข้าลิฟต์ไปก่อนเธอขึ้นลิฟต์ตามไปขึ้นไปถึงเดินไปหยิบกระเป๋าที่โต๊ะทำงานของตัวเธอสังเกตเห็นที่โต๊ะอารึมยังไม่ปิดไฟเธอยังไม่กลับไปเหรอเธอจึงเดินไปที่ห้องห้องหนึ่งสังเกตได้ยินเสียงมีใครคุยกันเธอมองเข้าไปเป็นอารึมกับหัวหน้าคุยกันเรื่องวันนี้ที่ดุอารึมไม่พอใจหัวหน้าก็เลยบอกว่าอุ้ยเวลาโกรธสวยจังยิ่งโกรธยิ่งน่ารักคราวหน้าฉันจะไม่ทำอีกนะแล้วเขาก็มีอะไรกันจริงๆแล้วสองคนนี้แอบกุ๊กกิ๊กกันนี่เองนางเอกได้รู้ความจริงก็เสียใจมากกลับบ้านไปก็พบกับเจ้าเชื่อในพลังโซจูบอพอเมาหนักเธอก็ไปเป็น Mask Girl วันนี้เธอเต้นยั่วหนักมากจนสุดท้ายเธอก็เผลอถอดเสื้อผ้าออกคอมเมนต์ต่างๆนานาแน่นอนช่องของเธอก็ถูกแบนตื่นเช้ามาเธอก็ตกใจว่าเธอทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าและไปดูที่หน้า live stream ของเธอปรากฏว่าโดนแบนเธอก็เสียใจมากแต่เธอดันไปโทษว่าเป็นเพราะยายอารึมทำให้เป็นแบบนี้เธอจึงนัดรวมตัวกับเพื่อนในออฟฟิศเพื่อไปแฉข่าวว่าอารึมแอบคบกับหัวหน้าข่าวแพร่ไปอย่างรวดเร็วทั่วทั้งออฟฟิศทั้งฝั่งผู้ชายก็เสียใจที่อารึมไม่น่าทำอย่างนั้นเลยหัวหน้าด้วยไม่นานหัวหน้าก็ลาออกอารึมก็ถูกย้ายแผนกไป ในวันนั้นนางเอกกำลังรอลิฟต์เพื่อจะกลับบ้านก็มีผู้จัดการฝ่ายเข้ามาทักว่าขอพูดด้วยหน่อยพอนางเอกถามก็ดันไม่มีอะไรก็ไม่พูดอะไรซะงั้นนางเอกมาถึงที่ถนนก็สังเกตเห็นหัวหน้างานยืนเมาอยู่ยืนรอรถแท็กซี่นางเอกเห็นจึงเข้าไปช่วยและพาขึ้นแท็กซี่ไปนางเอกไม่รู้จะพาไปไหนเพราะถามว่าบ้านหัวหน้าอยู่ไหนก็ไม่มีการตอบกลับระหว่างนั้นฝนเริ่มตกนางเอกจึงคิดไม่ออกก็เลยพากันเข้าโรงแรมไปนางเอกเห็นเสื้อผ้าเปียกหมดก็เลยเข้าไปถอดให้แต่หัวหน้าก็เมากอดไว้เรียกอารึมแล้วก็หลับไปตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขามีอะไรกันหรือเปล่าเช้ามาก็เป็นแบบนี้หัวหน้าลืมตาตื่นมาตกใจเบาๆจึงรีบลุกไปอย่างเงียบๆและเอาเสื้อผ้าออกจากห้องไปนางเอกเหมือนจะรู้ตัวลืมตาขึ้นมาเช้ามาก็ไปทำงานตามปกติเธอเปิดดูเมลในคอมของเธอมีเมลแปลกๆส่งมาเธอกดเปิดดูปรากฏว่าเป็นรูปตอนที่เธอไลฟ์สดเมื่อคืนก่อนเธอตกใจมากจึงวิ่งไปในห้องน้ำเพื่อเปิดดูในมือถืออีกครั้งเธอนั่งครุ่นคิดว่าเป็นฝีมือของใครกันนะระหว่างนั่งรถไฟกลับบ้านเธอก็พิมพ์ข้อความหาหัวหน้าของเธอถามถึงเรื่องเมื่อคืนทางหัวหน้าก็ตอบกลับมาว่าขอโทษด้วยนะผมจำอะไรไม่ได้เลยพอกลับถึงห้องเธอก็พุ่งลงที่นอนและกรี๊ดใส่หมอนดังลั่นไปดูที่หน้า live stream ของเธอก็ยังถูกแบนอยู่แต่เธอสังเกตเห็นมีคนทักแชทมาจากวอนบินเมื่อชาติที่แล้วเนื้อหาที่คุยกันก็ประมาณว่าเสียดายเนาะที่ไม่ได้มาไลฟ์สดอีกแล้วผมชอบคุณมากนะ Mask Girl อะไรประมาณนั้นแหละให้กำลังใจและพูดถึงเรื่องความรักว่าหน้าอย่างเธอไม่มีวันมีความรักที่ดีได้หรอกภาพก็ตัดมาที่ชายคนหนึ่งกำลังนั่งพิมพ์แชทเขาคือคนที่แชทกับ Mask Girl นั่นเอง เขาคือใครกันก็ตามต่อในตอนหน้าจะรีบมาให้เร็วที่สุดนะครับยังไงชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไปละครับสวัสดีครับ